In position. Ears up. I'll guide you through enemy territory.
สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม SniperGhostWarrior นั่นเองครับ แต่ part นี้เราได้ปืนที่ผมชอบมากที่สุดในเกมนี้มาแล้ว ดีใจ นั่นคือปืนนี้ครับ sniper เก็บเสียงนั่นเอง ก็ชอบเลยปืนเนี้ย อุ้ย ตัวนั้นอะไร ไปไปด้านหน้า โอเค แล้วเป็นแบบตอนกลางคืนด้วยนะครับ อือหือ เป็นอะไรที่แบบเหมาะกับ sniper มากๆ โอเค
Across that bridge. Take them out.
อ๋อ มีศัตรูอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมองเห็นด้วย นอนก่อน นอนก่อน โอเค เล็ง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  เล็งตอนหัวมันต่อแขนตรงนู้น ฮึบ พี่ยิงไป เฮ้อ double kill เออ เรียบร้อย โอเค ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย มีเห็นตรงนู้นนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยววิ่งไป วิ่งไป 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 โอเค ฮึบ
Escucha.
เฮ้ยเฮ้ย
No. Escúchame tú. No lo sabía.
มึงพูด ภาษาเหี้ยอะไร
¿Cómo iba a saberlo? No, no me lo dijeron.
อยู่ไหน อยู่ ไหน
Juro por la tumba de mi madre.
ดูแต่ว่ามันอยู่ด้านหน้านี้
¿Qué?
กี่ตัว โอ้
Debes estar loco para creerte esa mierda.
มีดาเก เดี๋ยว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 
Ok, tranquilo. Yo sí.
เอาไปเลย
Sí, estoy muy tranquilo.
เฮ้ย ไม่ โดน อุ้ยเอาไป เออ โดนเอว เรียบร้อย อ่ะ แต่เสียมีดไปหนึ่งเล่ม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเช็คก่อน ตรงนู้นมีไหม โอเค ไม่มีคน เอ้ย เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน ไม่มีใช่เปล่า โอเค ไปต่อครับ หืม
Tangos on your nine. Wait until they split apart. It'll be easier to take them out one by one.
อ๋อ เพื่อนเราบอกมาบอกครับว่าด้านซ้าย ด้านซ้ายเรามี เอ่อ ศัตรูอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มัน แยกกับเพื่อนก่อน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยว ฮึบ โอเค เรียบร้อย ฮึ เข้าหน้ากูเลย เอาตะวัน เอาตะวันอยู่ไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ อยู่บนสะพานเลย ยิงแม่ง เออ เรียบร้อย โอเค เคลียร์ครับ เพื่อนบอกเคลียร์ ไปครับ เชื่อเพื่อน เชื่อเพื่อน ไปครับ โอเค มี เออจะ ไม่มี ไม่มีอะไร นึกว่าแสงอะไร โอ้โห ขอกระสุนนะครับ ขอกระสุน เยี่ยม reload แป๊บ พกปืนอะไรมาเนี่ย เอ็ม ดี เก้าเจ็ด ไม่เอา ไม่เอา ปืนนี้ดีที่สุดแล้ว ชอบมาก ชอบมากปืนนี้ หลบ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  ตึ๊บ กูล่วงได้ไหมเนี่ย หวังว่าคงไม่ล่วงนะ ไม่อยากล่วง เฮ้ย ไหนดูตรงนู้น เอ่อ มีแคมป์ไฟก็น่าจะมีคนอยู่นะ แต่ก็ตรงนี้ก็เคลียร์อยู่ อ๋อ เพื่อนบอกให้ดูผ่านด้วย โอ้โห มีรู ดึบดึบ โอ้โห ด้านหน้า อือหือ มึงเคยซ่อมมั้งหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โห ดูเส้นทางเลยครับแม่ แล้วดูแม่น้ำด้านล่าง ตกไปทีนี่หาศพไม่เจอเลยทีเดียว ชึบ ชึบ โอ้โอเค ผ่านได้ละ ผ่านละ ผ่านละ โอเค ไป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  ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย บนนู้นหนึ่งตัว แป๊บนึง หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ พร้อมนะ หนึ่ง สอง อึ๊บ เอาเฮ้ย อือ เกือบไป เกือบไป โอเค ไปต่อ เฮ้ย ดูสิ เอ้ย ชึบ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มีกำแพงตรงโน้น มีใครอยู่ไหม แทงน้ำนั่นมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มี โอเค เคลียร์ ด้านบนเคลียร์ เดินต่อ
Tower. It's a good sniping spot. You can clear the area from there.
อะไรให้ไป อ๋อ ให้ไปด้านล่าง เดี๋ยว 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 ขอขึ้นด้านบนนี้ก่อน เช็คผ่านด้านบนนี้แล้วกัน ชึบ ไปดูสิ ตรงนี้ มีหนึ่งตัวตรงนั้น โอเค อุ้ย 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 เห็นเพียบเลย ลืมดู minimap ที่นั่น ตรงนี้หนึ่งตัว โอเค ออกมาไหม มันจะออกมาไหม เฮ้ย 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 เห็นด้วยเว้ย ต้องรีบเก็บตัวด้านซ้ายนี่ ปึ๊บ โอเค หนึ่งตัว เรียบร้อยครับ ด้านซ้ายหนึ่งตัว ผมว่าตรงนู้นมันคงไม่เห็นนะ เอ เดี๋ยว มันบอกมีด้านขวา อ๋อ ตรงนู้นอีกหนึ่งตัว โอเค แล้วไม่ใช่ นั่นมันถังระเบิด เอ เดี๋ยว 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 ตรงนี้หนึ่งตัว ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ โอเค สโลว์ก่อน เฮ้อ หมวกกูหลุด ตายไป slow motion lag ด้วย อ๋อ ตรงนี้หนึ่งตัว นี่ไง เจอแล้ว อาจจะเข้าลึกๆ โอเค เรียบร้อย เหลือแค่ตรงนู้นหนึ่งตัว ยัง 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 ยังไม่รู้ตัว แต่ว่าเห็นทางนู้นมีอีกสองตัว เดี๋ยว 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 เดินลง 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 เอ้า โอ้โห มึงลงงี้เลย ลงธรรมดาเบาๆก็ได้
Hold.
เฮ้ย เฮ้ย
Movement in the hut. Clear your path before entering.
อะไรให้ อ๋อ เข้าไปช้าๆ เข้าไปช้าๆ ด้านในมีหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆ ค่อยเข้าไป ดึบ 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 โอ้โห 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 มันยิงกู มันยิงกู ฝ่าเดินแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะนะ ยังรู้อยู่เลย มีอะไรให้เก็บไหมมีไหมมีไหมไม่มี ฮัลโหลตรงนี้มีใครไหม แต่กูเห็นแดงๆตรงนั้นอยู่หนึ่งตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางโน้นโอเคเอ้ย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 มีมึงมองเห็นกูด้วย ดึบดึบ ดึบ ไม่มี
Hold. I don't have a clear F O B. I need to change position before I can take you through the village.
อ๋อโอเค เพื่อนบอกเดี๋ยวขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อนนะครับเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนเห็น
I'm back. Let's go.
ใจเย็นดิ เดี๋ยวขอเช็คก่อนเมื่อกี้ เรานั่งตรงนี้มันยังเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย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  ไม่เห็นชัดด้วยหมายความว่าไงอยู่ตรงด้านล่างเนี่ย ไอตัวที่เราไม่ได้ยิงแน่นอนเลยตอน ด้านไงรู้ตัวด้วย ไม่น่าล่ะถึงเห็นมัน alert อยู่ alert ก็ เอาไปเลยอือเรียบร้อย อ่ะอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว ตรงไหน ด้านหน้าหนึ่งตัวอ๋อตรงนู้นตรงนู้นเห็นละเห็นละนู่นกระท่อมไกลๆนู่น โอเคการหายใจฮึบ
Area clear.
เรียบร้อย โอเคเพื่อนบอก area clear ครับ reload ก่อน โอเคเรียบร้อย อะไรเนี่ยโอ้โห เลื่อยไฟฟ้าหยิบเอามาใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แน่นอนดิ เสียงออกจะดังขนาดนั้น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนครับมึงไม่ได้บอกด้านขวามี อยู่หนึ่งตัวเลยนะ ฮึบโอเคล่วง เกือบไปเกือบไป โอเค
Crawl under the cabins.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Keep low and move carefully.
เฮ้ยเฮ้ย
Qué par de piernas.
Your objective is in the far east end of the village.
Diablos, sí. Qué suerte tiene el general.
Avoid contact.
Yo no lo llamaría suerte.
ให้หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับโอเคโอ
Es lo que tienen el poder y el dinero.
เคต้อง ค่อยๆค่อยๆไป
En esas aguas yo no me metería.
ค่อยๆไป
Te aconsejo que tú tampoco.
ศัตรูอยู่ด้านบน
Quizá tengas razón.
อุ้ยไม่ใช่ด้านบน ตรงนี้เลย
Qué buen tiempo hace. Sí, muy bueno.
อย่านะอย่า
Tienes el paquete.
อย่าหันหลังมานะ
Sí, lo recogí ayer.
กูอยู่ตรงนี้นะ
Bien.
อย่าหัน หลังมาเชียวนะ
¿Sabes qué hacer, no? Bueno, me las arreglaré, creo.
อ๋อตรงนั้นหนึ่งตัว โอเค target spot ยิง อืมเรียบร้อย เอาชิปหายครับ รู้ตัวด้วยอือหือยิงหมดแม็กเลย ไม่น่าเลย ตรงนี้ไม่ยิงดีกว่าเชื่อเพื่อนดีกว่าโอ้ไม่ เฮ้ยตรงนี้มีใคร เปล่า
Straight ahead, on the hill. Proceed with caution.
โอเค เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน ด้านขวาหนึ่งตัวเอ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายด้านหน้านี้เลยโอ้โห เล็งกระบอกมาทางนี้ทำเพื่อหาพี่เธอหรือ อุ้ย วิ่ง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 ขึ้นด้านบน โอเค เข้าประจำตำแหน่ง ทีบเข้าไป
Good job.
โอเค
Wait for the files to download and let's get you out of there.
ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด แฮกครับ แฮก แฮกเว็บโป๊ะ ก็แก๊กก็แก๊ก โอ้โห กูเห็นนิ้วมึง
Someone's coming your way.
ชิบหายครับ
Get out of there fast!
อ้าว เฮ้ย Escape the enemy เอา ชิบหายครับ
We got it!
เอา ชิบหายครับ โอ้โห โอ้โห โดน stop โดน stop รู้แล้วครับ รู้แล้ว อู้ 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 มิด
Check your G P S for the escape route.
อู้ ลงน้ำเลย ว่ายเร็ว ว่ายเร็วเข้า โอ้ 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 shit อู้ โอ้ โอ้ วิ่ง ว่าย ว่าย ว่ายเร็วกว่านี้ไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้ โอ้ ฉันกำลังจะตาย จะตาย เอ้า โอ้ โอ้ ใจเย็น ใจเย็นก่อน ใจเย็น เขาวิ่งก็เออตาย เฮ้ย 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 ลืมไปมีตรงนี้ โยเอ้ย โอ้โห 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 ระเบิด ระเบิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไฟ ไฟ ลงน้ำ ตุ๋ม โอเค อือหือ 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 ดูกระสุนพวกนั้นสิ โอ้ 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 shit โอ้ shit ว่ายเร็ว ว่ายเร็ว รีบว่ายดิ เอ เอ วิ่ง เอ้า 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 โอ้ ขึ้นบนบก ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า วิ่งได้ โอเค ไปเลย วิ่ง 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 เอ วิ่งสิ เอ วิ่ง เอ วิ่ง อู้ อ้า อู้ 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 โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หนี หนีพ้นละ อ่ะ เฮ้ย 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 ศัตรูด้านบนสองตัวครับ แต่ยังไม่ยิง ยังไม่ยิง มันวิ่งกลับไปละ น่าจะวิ่งกลับไปฐาน โอเค ไปต่อ ไปต่อ
Here, make your way to the bridge above.
บิดอโบฟเดี๋ยว บิดอโบฟที่ว่าคือบิดนี้หรือเปล่า ที่มันวิ่งไปตรงโน้นนะ โอ้แม่เจ้า กูต้องเจอพวกนั้นอีกเหรอ ไม่เอานะ นี่เหรอ ดูสิ มีเปล่า โลเคทก่อน ไม่มี โอเค ไปต่อ อุ้ย ตายไปหนึ่งรอบ ตายไปหนึ่งรอบ ตายละ ตายละ ลบลบลบ โอ้คัดเข้าคัดซีนครับ
I'm happy to see you alive. I wasn't sure you'd make it.
It was one hell of a ride. Here, this is what we were after.
Good job.
อ่ะหนังโป๊มึง กูไลค์ให้เรียบร้อยแล้ว
You ever been tempted?
ขอบคุณมาก
Do you know how much plans for a nuclear warhead would be worth on the black market? Way more than what the government can offer in terms of retirement funds. Enough for me to change my objectives.
Fucking traitor!
เอาเฮ้ย
Insults.
ชิบหาย แม่งทรยศ
Put a bullet in his head. I'll contact you once I have your
เอากำเลยกู อู้ อู้หูหน้าทิม คราวนี้กูหน้าทิมเองแล้ว มึง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยสัตว์ กูจะมาล้างแค้น อะไร คัดซีน อ๋อ จบแล้ว จบแล้วเหรอ แค่เนี้ยนะ โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ